สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ลุงเฮลั่นถูกรางวัลที่ 1 ไม่ต้องลำบากอีกต่อไปแล้ว ออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 1 กันยายน 2567 รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท 199606 เลขท้าย 2 ตัว 1 รางวัลรางวัลละ 2,000 บาท 94 ล่าสุดในโลกออนไลน์ได้มีผู้ใช้บัญชี Facebook รายหนึ่ง ได้มีการโพสต์แสดงความยินดีกับผู้โชคดีที่ถูกรางวัลที่ 1 โดยระบุว่ากรี๊ดสนั่นลั่นทุ่งตาตีถูกรางวัลที่ 1 ท่ามกลางชาวโซเชียลที่มาร่วมแสดงความยินดีกับสาวรายนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ